สุดสวยงามเปิดอุทยานดอกไม้รับนักท่องเที่ยวเชียงรายดอกไม้งามปีที่ ยี่สิบสอง มนต์เสน่ห์นครแห่งความสุข เทศบาลนครเชียงรายเปิดเทศกาลท่องเที่ยวส่งท้ายปีและต้อนรับปีใหม่ เชียงรายดอกไม้งามปีที่ ยี่สิบสอง อย่างยิ่งใหญ่ เนรมิตพื้นที่ริมแม่น้ำกกหน้าสวนสาธารณะหาดนครเชียงราย ให้กลายเป็นอุทยานดอกไม้เมืองหนาว รวบรวมดอกไม้นับล้านดอกหลากหลายสายพันธุ์ พร้อมประติมากรรมดอกไม้ภายใต้แนวคิด เรียงร้อยดวงใจดอกไม้ถวายแม่สร้างบรรยากาศแห่งศิลปะความสุขอัตลักษณ์ของเมืองเชียงราย พิธีเปิดมีนายชูชีพพงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยนายวันชัยจงสุนทนามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย และนางรัตนาจงสุนทนามณีที่ปรึกษาเทศบาลนครเชียงราย ในฐานะผู้ริเริ่มและออกแบบการจัดสวนเชียงรายดอกไม้งามทุกๆปี ส่วนงานเชียงรายดอกไม้งามปีที่ ยี่สิบสอง จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จึงขอเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมสัมผัสความงดงามและบรรยากาศแห่งความสุขอย่างใกล้ชิด ทีมข่าวเชียงรายนิวส์รายงาน